สวัสดีครับกับผมนายอานนท์ ใยโพธิ์ทอง รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามสองศูนย์แปดสาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการชิ้นงาน drawing ก้านถีบขวานะครับ เมื่อคลิกที่ไฟล์เปิดไฟล์ของก้านถีบขวาขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ make drawing from part นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ต่อไปครับ ก็เลือกนี้ครับ กระดาษ เเราจะเลือกเป็น เอ สี่ Landscape ครับ จากนั้นกดโอเคครับ อ่า ต่อไปนะครับ คลิกขวาที่นี่ครับ เลือก Edit Sheet นะครับ กด Edit ก็ก็จะแบบนี้ครับ มันจะเป็นตารางอย่างนี้ ถ้าไม่ต้องการตรงไหนก็กด กดลบทิ้งไปก็ได้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปผมก็จะลากนี่มานะครับ ก้านถีบมุมมอง อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ลากมุมที่เป็นมุมมองไอโซเมตริกเข้ามาวางครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนนี่นะครับ เปลี่ยนนี่ครับ Display Style ครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เฉดเนี่ยครับ ก็กดโอเคอ่า แล้วของตัวนี้นะครับ เปลี่ยน Display Style เป็นแบบนี้ครับ Hidden Line นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ ครับ อ่า อ่าต่อไปนะครับ ย่อยนี่นะครับ แล้วก็ center mark นะครับ โอ้ไม่ครับ อ่า นี่ครับจะปรากฏเส้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ใช้คำสั่ง center line ครับ โอเคครับ อ่า ก็จะได้เส้นนี้ครับ เส้นผ่านศูนย์กลางครับ ครับ ต่อไปนะครับ ที่ model item นะครับ จะตั้งค่านะครับ Entire model เนี่ยครับ ตั้งค่าอย่างนี้ครับกดโอเคครับ อ่าครับ จากนั้นนะครับก็จัดออกมานะครับให้นี้ แล้วเราจะลบส่วนที่มันซ้ำกันออกไปนะครับ ตรงไหนไม่จำเป็นก็ลบออกไปเลยครับ อ่า ตรงนี้ก็ลบซะแล้ว อ่าก็ ลบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ให้ใส่ขนาดด้วย Smart Dimension นะครับ อ่า ก็ใส่ขนาด เพิ่มเติมนะครับโดย Smart Dimension โอเค อ่า นี่ก็ใส่ขนาดด้วย Smart Dimension แล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ใช้คำสั่ง โน้ตนะครับ กำหนดขนาดเพิ่มเติม อ่า แบบนี้ครับ อ่า ต่อไปใช้คำสั่งนี้นะครับ hole call out นะครับ แล้วคลิกที่รูเจาะขึ้นมาครับ อ่า ก็จะได้เนมมานะครับ รายละเอียด อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ